เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Survival Game ครั้งที่สามนะครับ จะชนะไหมก็ไปดูกันนะครับ ก็จะบอกเลยนะครับว่าผมเป็นสายคิวนะครับ ไม่ได้สายชนะนะฮะก็ไม่ค่อยเห็นชื่อผมนะครับวันนี้ก็เป็นรหัส วี ไอ พี ของผมนะครับ เทน Gamer ซี เอช นะฮะแต่ชื่อหลักก็จะเป็น SmartTeN สี่ ตรงนี้นะฮะแบบนี้นะครับ โอเคนับถอยหลังแล้วนะฮะก็ทำการวิ่งเลยนะฮะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เปิด chest เลยสวัสดีครับพี่แท็กพี่แท็กที่ไหนวะ อ่าพี่แท็กหายนะฮะ ไอซีลอสมึงปลอมใช่ป่ะกูจะฆ่ามึงพวกไม่มีมันสมองครับไปก๊อปชื่อคนอื่นมั่วนะครับ เป็นคนที่ไร้สมองมากๆเลยดีซีลอสทีวี ไอ้โง่ไอ้กากมานี่ดีอ่ะมีคนจะมาคิวเรานะฮะ ซีลอสไอ้กากไอ้ปลอมไอ้ปลอมไอ้ปลอม ดีมากลูกพ่อตกใช่ป่ะดีมากไอ้เด็กกระโปรงเฮ้ยมานี่ก็จะมีแต่เด็กหัวร้อนเท่านั้นแหละฮะที่ ไปก๊อปชื่อคนอื่นเขามั่วๆนะครับ โดยที่ใช้ชื่อตัวเองนะครับ ก็เป็นคนที่ต้องการ ความอบอุ่นจากคุณพ่อคุณแม่นะครับก็พ่อแม่ใครได้ดูคลิปนี้ก็ความอบอุ่นลูกหน่อยนะฮะดีไอ้นี่มึงบอกว่ามึงจะฆ่าทั้งหมดใช่ปะมึงจะฆ่าทั้งหมดใช่ปะมึงจะฆ่าทั้งหมดใช่ปะดีมาก มันบอกฮะมันอวดดีครับ เราต้องจัดการให้มันซะหน่อยนะฮะตอนนี้เราก็ได้ เกาะเหล็กมาจำนวนหนึ่งแล้วก็ทำการใส่ไปเลยนะครับหิวหรือยังหิวก็กินนะฮะข้าวมีให้แดกไม่แดกนะฮะตีแรงเย็ดเคจะไปสู้ ดะขวานเพชรเหรอเด็กน้อยเด็กน้อยมานี่ดีลูกพ่อแม่งกุบกดแม่งก็ปุกกดยากนะฮะนี่ ตายเลย ตายสิโอ้ยมิ่งเป็นไรวะนี่จะฆ่าก็ได้ก็ไม่ได้นะฮะ ข้างบนก็แม่งจะคุยอะไรกันนะกันหนานะฮะรับลักกี้คาวนั่นเอง <laughs> ก็ผู้เล่นนะมานี่สิ เน็ตก็ช้าไอสัตว์ตายซะมึงนี่ไม่ตายอื้อหือแม่งทนทานหนังหน้าด้านหนังหน้าด้านเคตรงนี้แมปไม่โหลดนะฮะเป็นที่ที่อันตรายมากๆเลยนะครับ เสี่ยงต่อการตายมากๆเลยนะฮะ ตอนนี้ปุ่มกดแม่งจะกดยากกันไปไหนนะครับตรงนี้มี เชสบ้างไหมให้คนรอๆเปิดบ้างไหม โอเคแดกข้าวสักหน่อยให้เป็นสิริมงคลต่อชีวิตชีวานะฮะ แล้วก็ทำการเปิดกล่องเลย แล้วก็รอ chest refill สักพักหนึ่งแล้วก็ต้องระวังด้วยนะฮะ เพราะว่ามี Survival อีกหลายคนที่ต้องจ้องจะทำร้ายเรานะฮะ ซึ่งใครที่ไว้ใจไม่ได้สักคนเลยนะครับ ตอนนี้เหลือหก Survival Left เท่านั้นนะครับ ก็ ตานี้ต้องชนะให้ได้นะฮะ ถ้าไม่ชนะก็ไม่เป็นไร <laughs> ถุยนะฮะ อ่ะเชลลี่ฟิลแล้วนะครับ ก็ทำการโดของมาเลย แล้วก็ทำการไปตรงกลางนะฮะ เฮ้ย มีคนว่ะ ไม่เป็นไร เราเอาตรงนี้ก่อนนะฮะ แล้วค่อยไปกลางก็ได้ โอเค ได้นี่มานะฮะ วอน เอส จี แก้บักอุ้ย อีเค อุ้ย แม่ไปโหลด อีเหี้ยแม่ง สำหรับการเล่น Survival Game ในครั้งนี้ก็แพ้ตลอดเลยนะฮะ สงสัยไม่มีบุญชนะนะครับ <laughs> โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe Channel นี้เลยนะครับ ใครไม่ซับ ขอให้ ขอให้ ขอให้ปวดฟันอะ <laughs> ใครไม่ซับขอให้ปวดฟันนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย